สิบสี่ วันผ่านไป PapaFeel ทำเรื่องให้ซะแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ อย่างที่ทุกคนเคยเห็นรีวิวไปว่าลูกขวัญเนี่ยได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ PapaFeel ทั้ง สี่ ตัวนะคะ ซึ่งมีทั้งเซรั่ม ห้าเจ็ดเจ็ด ก่อนนอน และเซรั่ม สามเจ็ดเจ็ด ในตอนเช้า ก่อนลงครีมกันแดดและแต่งหน้า รวมถึง Lasting Matte Flawless Nourishing บี บี Cushion สีฟ้านะคะ ที่คนขี้เกียจแต่งหน้าหลายขั้นตอนแบบลูกขวัญเนี่ยใช้งานได้ดี และเวลาจะคลีนให้หมดจดสดชื่น แล้วก็มั่นใจเนี่ย ก็ใช้ PapaFeel Ceramide Ice Cream Cleansing Balm กระปุกสีชมพูอย่างที่ลูกขวัญโชว์ให้เห็นไปในหลายคลิปที่ผ่านมานะคะ แล้วปรากฏว่า สิบสี่ วันที่ผ่านไป จากหน้าที่มีทั้งสิวอักเสบ แพ้อากาศ ภูมิแพ้ขึ้น ตรงแก้มมีจุดแดงๆอย่างที่เคยเห็นเนี่ย ตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากค่ะ อาจจะยังมีร่องรอยเหลืออยู่บ้าง แต่ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเมื่อเทียบกับวันแรกเลยค่ะ